แล้วไลฟ์สไตล์ในการดูแลสุขภาพของไตเนี่ยครับควรจะเป็นยังไงนะครับ อันดับหนึ่งนะครับคือดูแลไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงอยู่บ่อยๆนะครับหรือป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นเบาหวานนั่นก็เป็นพฤติกรรมในการกินนั่นแหละ อย่างที่สองครับต้องดูแลความดันเลือดนะครับอย่าให้มันสูงอยู่บ่อยๆนะครับอย่างที่สามครับคือต้องระมัดระวังในการกินยาบางกลุ่ม อย่างเช่นยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด รวมไปถึงยาลดการอักเสบ อย่างที่สี่นะครับใครที่กินโปรตีนเยอะหรือว่ากิน supplement อาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยครับแน่นอนมันจะมีของเสียเกิดขึ้นในร่างกายแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าไตของคุณไม่มีปัญหากินได้เลยครับโปรตีน แต่ควรจะกินน้ำเข้าไปเยอะๆนะครับเพราะว่ากินโปรตีนเยอะแล้วเนี่ยมันมีของเสียเยอะ เราต้องกินน้ำเยอะๆเพื่อให้ไตสามารถจะกำจัดของเสียได้ดีนะครับสุดท้ายครับคือเรื่องของการกินน้ำครับการที่เรากินน้ำเยอะเนี่ยมันช่วยหลายอย่างเลย ยิ่งในสมัยนี้คนกินอาหารเสริมหลากหลายประเภทมากๆนะครับมันมีโอกาสที่จะสะสมในร่างกายอยู่แล้ว ถ้ามันเยอะเกินไปนะครับวิธีหนึ่งที่จะช่วยไตในการกำจัดของเหล่านี้คือการกินน้ำเยอะๆครับถ้าเกิดว่าเรากินน้ำเยอะๆนะครับไตก็จะทำงานน้อยลงแล้วก็เสื่อมช้าลงครับ